พี่น้องครับบ่าวโรม
แม่นุ้ย
พามาเบิ่งตลาดเช้ามื้อนี้สิมาพาแม่นุ้ยมาเลาะเบิ่งของอยู่ของกินยามเช้าเนี่ยนะครับเป็นสองโซนที่บ่าวโรมสิพาเข้าไปแล้วก็สิย่างพาลัดเลาะเข้าไปเบิ่งว่า
เป็นตลาดสดยามเช้าของสกลนคร
แมนเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าวิถีชีวิตยามเช้าของตลาดนอกเหนือจากตลาดบายพาสแล้วเนี่ยเขายังมีตลาดแบบนี้อยู่ไปเบิ่งครับพาไปเจาะกันเนาะไป
ไป ไป
ไปเคยมาอยู่บ่ตลาดเช้านี่
บ่เคยมาเด้
บ่เคยมา
บ่
ไปอยู่หู้ใดคือบ่มาตลาด ไปได้คุณแม่เดี๋ยวนี้เห็นยัง
โอ้ยปิ้งปลาปิ้งไก่ลูกสารพัดนึกนึกจะกินยังก็ได้ของแม่ค่ะ
อืม ฮะเห็นยังก็
นึกเอา
ว่าไหม
นึกจะกินยังก็ได้กินของแม่ค่ะ
ปิ้งยังแน่
ปิ้งไก่ปิ้งปลาค่ะลูก
ปลา
แต่สลามบ่มีได้ลูกเอ้ย
ครัวไอ้ควรห่วยถ้วยถ้วยอยู่เห็นจังใดจัง
ข้าวเหนียวก็มี
เออข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวก็มีลูกโอ
อีหยัง้ต่างๆนานา
แม่นบ้านเฮาบ่ได้อึดแนวกิน
โอ้ยเบิ่งดูปลา
ปลาดุกปลาดุกลูกปลาข้อแม่ไข่
ปลาคอ
ไข่ไข่
ปลาขาวก็แม่ไข่
อืมปลาคอกับไข่
ปลาคอใหญ่
ลูกไอ้แซ่บปลาลำเรือแซ่บแปะตายลูกเอ้ย
แสบแปะตาย
แซ่บแป๊ะตาย อังเด้บัดนี้สิบ่ได้มาซื้อหากันบ่เนาะบัดนี้ เนาะ แซ่บแป๊ะตายเว้ยขายมาจักปีแล้วคุณแม่นี่
โอ้ยตตลาดนี้ยังบ่ได้เจริญแถวนี้
เอาบ่
จ้ะ
อายุเท่าใดล่ะปีนี้
โอ้ยเพิ่งสามสิบหกลูก
สามสิบหกยกยก
เอาบวกเอา
หกสิบสามย่อนย่อนบ่โอ้ยสุดยอดเลย
แม่น
นะครับผม
โอ้ยเฮาก็ย่อลงแล้วอายุเฮาเรื่องไหนจะขึ้น
เอา ได้กันแล้วขายข้อจมูง
สิบโมงสิบเอ็ดโมงกับพยายามเลิกแหละแต่ยังมาเลิกแล้วแม่ค้าต้องอยู่ตลาดต่อ
บ่ โอ
หาผู้ชายลูกมันบ่มีผู้ชายจักโต
้ เอาติเดี๋ยวสิมาให้เป็นผู้ชายให้เด้อย่ำสวยๆขอบพระคุณครับแม่ครับ
จ้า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 
ขอบคุณครับ
มาแล้วมันม่วนนะ
โอ้ยเออนั่นต้องม้วนต้องซื้อเอ้าแม่นุ้ยบัดนี้
ปลาปลาตัวบางใหญ่
ปะป๊าดเบิ่งดู
ปลานิลยักษ์
โตซ้ำเจ้าเลยแม่นุ้ยเอ้ยพี่น้องป้องไปอาจสิสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอย่างคือมีแม่นุ้ยเข้ามานำแม่นุ้ยเนี่ยเป็นคนวาริชภูมิต่อไปแม่นุ้ยก็จะมาแบบ สร้างความสีสันให้เพจมหัศจรรย์สกลนครของเราด้วยนะครับก็เลยแบบเอามาเซิร์ฟๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันป๊าดเบิ่งทุกคน อ่อนซอนบ่น่ะนะ
เพิ่นเว้าว่าคือมีผู้สาวมานำ
เออ บ่เมื่อนี้มาไหม
ก็มีคนสวยคือมีคนสวยมานำ
มาแบบใหม่ครับ แม่น ถูกต้องมื้อนี้มาแบบใหม่ บ่ได้มาแบบเก่ามื้อนี้ โอ้คนหลายเนาะตลาดนี่ คุณนะย่างส่วนจานส่วนจาน ฮะ
คนยังบ่ทันได้ตื่น
ปลา
อันใดก็
คนยังบ่ทันได้ตื่น
คนไหนคนนี้หรือคนนี้หรือคนไหน
ค่อยอะตื่นแล้วค่อยค่ะ
ตื่นแล้วตื่นจักโมง
ตื่นตีสี่ค่ะ
ป้าตื่นเช้าเนาะแม่ค้าอยู่นี่
ตื่นสายระเบิดเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเที่ยงคืนพู้นมันขายพอดีเดี๋ยวนี้
ป้าดบ่ ขายพอดีก็เลยตื่นตีสี่ใช่
อ่าคนมันเงียบ
อันนี้คนยังบ่หลายบ่จ้ะ
ยังบ่หลายค่ะ เขายังไปส่งลูกโรงเรียนอยู่มั้ง
อ๋อแต่ก็หลายอยู่ได้นี่จ้ะ
เอาติ ที่ลายย่ำใดสัน
ว้ายกระชายจักน้อยละเนาะ
โอ้ใจจักน้อยบ่นี่
เออใส่จักน้อยคนจังหลาย
ขายอยู่นี่มาจักปีแล้วคุณพี่นี่
โอ้ ตั้งแต่เปิดใหม่ผู้ใด
บ่
เออ
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วสันอยู่นี่
จักแล้วคนตบรู้จักแล้วจนลูกใหญ่หมดเลยเนาะ
บ่ได้ทันได้นับเนาะ ลืมนับเลยลูกอายุเท่าไหร่ล่ะ
เออลูกก็จนสามสิบแล้วจนทำการทำงานหมดแล้ว
บอกก็แสดงว่า
ลูกล่าก็จนยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ซ้ำ ซ้ำมาอยู่ลูกแล้วล่ะ
คนที่สี่แล้ว
บอกก็เป็นแม่ค้านี่ละขายอยู่นี่
ลูกสาวเราสวยแท้เด้อ
สายได้ลูกสาวลูกสาวว้ายลูกชายแห่งหล่อ
โอ้ย
สองคนลูกชายหล่อ
โอ้ยมาบ้านแต่อุกจังดังแท้ใส่มันโหไม่เบิ่งเบิ่งไม่ว้ายงามแท้
เฮ้อ งามบอก
เอออันนี้ก็คือร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันค่ะร้านเดียว้กัน
โอ โอ้ได้การได้การโอ้ยเฉพาะลูกสาวงามแม่เรางามเนาะอืมบึ่งบรรยากาศตลาดยามเช้าของสกลนครตอนนี้เวลาสักประมาณเจ็ดโมงเนาะแม่นุ้ยเนาะ
เจ็ดโมงค่ะ
เออว่าต่อไป
คนหลายอยู่เด้
ไว้กับคนหลายแหละเนาะ
แต่ปานนั้นแม่ค้ายังว่าคนบ่หลายเนาะ
เออเดี๋ยวจังหน่อยนี่เพิ่นส่งลูกส่งหลานมาเพิ่นก็สิเข้ามาตลาดนี้อีกโอ้ยเบิ่งทุกคนกันสดๆเลยเบิ่ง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 
ลาบปลาตองจ้ะ
ไม่ยังอันนี้
ลาบปลาตองค่ะ
ปาดเอาคนใหม่ก็นะ
อ่ะคนคน
เออคนคน
คนให้มันเหนียวเหนียวแล้วก็คั่ว
อันนี้เรายังไม่สุก ใช่ไหม
แล้ว ค่ะเดี๋ยวก็คั่วค่ะ
เราคั่วแล้วก็มันจะเป็นลาบปลาตอง
จะเป็นลาบปลาตอง
โอ้เห็นทำคนสดๆเลยเหรอ
ค่ะมันจะได้อร่อยค่ะ
ปาดมันจะเหนียวเนาะนี่เนาะ
ข้าวเหนียว
เหนียวเหนียวโอ้หอม
เฮ็ดสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
หอมข้าวคั่ว
อืม
อืม
หอมหน่วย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 อยู่นี่
แล้วก็คั่วป่ะนี่
เอาคือบ่จูดซะนะ
มันบ่ติดมัน
เอาคือบ่ติดละบาดนี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ตาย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 
โอ้ยเห็นอันเห็นบ่าวโลมแล้วตื่นเต้นเลย
เป็นแต่ได้กินบ่เนาะมื้อนี้
เออเห็นว่าโลดมาตื่นเต้น
เนาะ
ไปสู่หม่องเนาะค่ะเนาะสะอ่อนเพิ่นสะอ่อนเพิ่นเด้
ติดละบ่ ไปเบิดนั่นล่ะครับ เอออุกอ่างอยู่ยังวะ
ติดตามอยู่เด้อค่ะเด้อ
เฮ้ยเบิ่งกันอยู่ไส
เบิ่งอยู่ในซองหั่นละ
บ่ ช่องหน้าต่างบ่หรือช่อง <laughs>
จ้า เข้าไปเบิ่งอยู่ยามว่างจ้า
ช่องแคบ
ช่องแค่มาละกา
เห็นอยู่ได้เห็นอยู่ได้
บ่คั่วเรื่อยๆจักปานใดที่สุกซะนะ
จักสิบนาทีนี่ล่ะค่ะ
บ่
จ้า
บ่สิบนาทีเนาะก็คั่วไปเรื่อยๆโอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ
สิบนาทีอย่าคั่วไปเรื่อยๆ
บ่าวโรมจะอยากกินข้าวแน่นอนเลย
เออหิวข้าวแล้วฮะนี่ เอาไปเลยครับคุณพี่ครับได้เลยย่างหล่อมไปเลยครับไปโลดครับ ไปเฮายายมีอะไรบ้างวันนี้ครับคุณยาย
แซ่บเนาะ
มีลาบ ลาบงัว
ลาบอ่ะ
ละอันนี้ก้อยอัวลาบอัว
เออก็ว่าได้ไหม
ลาบปลาตอง
ลาบปะตอง
ต้มม้ามส้มผักเสี้ยน
ต้มเอาเดี๋ยวขวดให้เบิ่งแน่ต้มนะ ขวดให้เบิ่งแน่
ขวดนี่ค่ะมีแต่ม้าม
โอ้ต้มมัมมีแต่ม้ามอย่างเดียวเลย
ม้ามอย่างเดียวค่
ม้ามล้
แซ่บอยู่
ะ
วนๆ
บ่ล่ะ
แซ่บเบิดเท่านั้นค่ะ
ปลาถูกว้ายเบิ่งสูตรสมผักเสียน
สมผักเสียนกันมีจ้า
บ่โอ้เราสิซื้อสมผักเสียนเอาไหมจักบาทนั่นเศร้า
ยี่สิบบาทค่ะ จ้า เก้าบาทถุงละเก้าบาทยายเอาจักถุง
อืม ถุงละเศร้าคือกัน
สอง
สองถุงปลาคุณยายมากินส้มผักเสียนนี่เนาะแม่นบ่
จ้า
กินกับแก้ว
ก็บักเพชรบักเพชร
แซ่บ
บ่
จ้ากินกับมะเขือ
แซ่บบ่
แถมหมักเพชร
แซ่บอยู่
กะสิแซ่บตัวเนาะจังซื้อเนาะ
พร้อม
เอาอีกสองถุงจ้ะ
ฮะ
เอาอีกสองถุงจ้ะ
หัน
เอาอีกสองถุงนั้น
ปาดโธก็สิกินหลายแท้บัดเนี่ย
กี่หลายเลยจ้ะ
บ่เอาไปกินผู้เดียวหรือกินน้ำหมู
บอกกระมูเลย
ก็บอกเอาแค่แน่สนะนึกว่ากินผู้เดียว
โอ้ยกินผู้เดียวมันก็ว่าแซ่บเลย
เนาะต้องกินน้ำหมูเนาะยังแย่งกันม้ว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 นใช่
ม้วนเข่าเลยกับลูกเพชรเข่า
ผู้นำใส่น้ำนะสดน้ำมันมันบ่ล่ะบ่โดดเนาะ
อืม
มีวัดบ่
บ่ ผมถ้าผมมาคือผมสดเพราะน้ำผมแล้วส่วนผักเสียน
คือว่าเอาซะ
เออ
คือบ่เอา
คือบ่เอา คือบ่เอาว่าซั่นโอ้ก็สิเอาอยู่สิมาเอาอยู่เนาะ
ยืนตรง
เคารพธงชาติก่อนครับพี่น้องครับ
หัวหมูไหว้จัดทำหัวหมูไหว้
นะคือบรรยากาศการเคารพธงชาติ
อ๋อนึ่งนึ่งนึ่งให้
นึ่ง
เนาะทุกคนจะหยุดเลยนะ
ด้วยเรียบร้อย
เตรียมไปไหว้เลย
ครับนี่เห็นไหม
จ้า
ประเทศไทยเฮา
ใช้วันนี้ต้องสั่งพรุ่งนี้
ประเทศไทยเฮา
ถ้าจะใช้วันนี้
แต่วันนี้สั่งพรุ่งนี้เนาะ
สั่งวันนี้
บอกก็ว่าได้ไหม
จ้าถูกต้องเนาะใส่วันนี้สั่งพรุ่งนี้
ใส่วันนี้สิไปสั่งพรุ่งนี้ยังไงเอาโทโฆษณาเนี่ยตลาดนี่เป็นยังไงเนี่ย
เป็นยังไงคะ
เออ
วันนี้มานะคะ ตลาดเราขายดีมากเลยค่ะ แม่ <laughs> แม่ค้าก็เยอะลูกค้าก็เยอะค่ะ แม่ค้าก็สวยทุกคนเลยค่ะ
ดังแล้วเนาะคุณแม่
ดังค่ะ
เอาจะรถเทสเบิ่งรู้นั่น
แม่เทสเทส
รถเทสรถเทสเบิ่งรู้เอา
ไม่เอา
โลโล
โลโลโล
เออมันไปออกใส่นี้ เออมันออกพี่ เออ บอกอาคายอีหยังเล่าปันฟังเนี่ย
ขายขนมข้าวเหนียวมูนวุ้นวุ้นหวานค่ะ
ตายอยู่ทางในแต่คุณแม่เขาบอกมายับ
เอาแบบนี้แหละเขาเห็นเขามาซื้อเอา
บ่แล้วแต่ที่เห็นบ่เห็น
เห็น
เห็นคือเก่า
เดี๋ยวเขาก็มาซื้อของทะเลอีก
โอ้โอเคจ้ะนะเอาเอาเอา
เห็นอยู่ตัวตัว
เออเออเออจัดไปบ่
อันนี้อาหารว่าง
ยังบ่ลงบ่
ยังที่ขายลูกชิ้นสามอย่างร้อย
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
เอาขึ้นนานลงแท้
อันบะ บัดไดสีลงจ้ะ
แม่ค้าตื่นสวย
อ๋อ
สาย
เออเอาไอ้สวยในจังมือเนาะแม่นอยู่
อืม
หนาวจังว่าปาดโป๊ะ เฮ้ยมันก็เป็นอย่างสั้นล่ะป่ะนี่ มันดีดเมื่อกี้นี่นะ ปาด โอ้ เลี้ยงไว้เชื่องดีเนาะครับดีดมันยังดีดลงหม่องเก่าอยู่มันบ่ดีดออก อ่าคุณนะเบิ่งดูปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับนี่คือปลา
ปลาคอใหญ่
อืมนี่
ตัวจริงแล้วล่ะลูกหล่อก็มาได้
พวกปลาพวกหยัง
น
โทรศัพท์
แม่เนาะโอ้ยเนาะ
าน
ข้าก็เบิ่งเจ้าเมื่อกี้นี้เจ้าอยู่ในสวนมะทุเรียนค่ะ
รูปหล่อ เอาแม่ไหนลีเห็นแล้ว
แม่น
ผมมาไปมาเด้ผมเมื่อกี้กับ
พอเบิ่งหน้ามาเงยหน้าเข้ามาประเทศเจ้ายืนเพิ่งเอออยู่หาเอ้า
เอาบ่เออเอาก็มาอยู่นี่ได้มันบ่
ฮัลโหลเบอร์
ลูกอ่างดิ
ผู้อ่างดิ
ไปทุกมองทุกแจ
ติดตามตลอดนะ
ขอบคุณครับผมได้หูได้เห็นเนาะ
จ้าได้พูดได้เห็นทุกอย่างจะไปทางไหน
นะครับ ครับผมเออเบิ่งดูเอาแม่จัดการแม่เฮ็ดละโงกนะ
เห็ดละโงกสดน้ำโกโก้
อืมขายปลาแดกคู่กับเห็ดละโงกมึง
อันนี้เขาเรียกว่าไข่ ไข่เห็ด
ไข่เห็ดละโงกเนาะ
อืมไข่เห็ดละโงก
เออครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
แถมผักด้วยนะนี่
แถมผักด้วยคือเขาย่างมาซุดซอดอีกทางหนึ่งแล้วนี่คือบรรยากาศตลาดเช้าของเมืองสกลนคร
เฮาข้ามไปพุ่นเลยบอก
นะครับมื้อนี้พา แม่นุ้ยมาย่างเบิ่งตลาดเช้าของเมืองสกลครับพี่น้องครับออกมาอีกโซนหนึ่งนี่คือโซนด้านนอกเห็นบอกคน กำลังมาหลายเลยแม่นุ้ยเนี่ยเนาะคนหลายหลายเบิ่งดูตรงติดถนนเลยมองนี้เนี่ยนะครับ
ตรงติดถนนเลยเนาะอันนี้ แต่ว่าถ้ามาซ้านี่ก็สิหาบ่อนจอดรถยาก
เออยากอยู่จังหน่อยอันนี้จังไหนนี่คุณแม่
โลห้าสิบบาทค่ะ
โคละห้าสิบบาท
จ้า
ปลาอีหยังล่ะนี่
ปลาขาวไทยค่ะ
ขาวไทยนะครับ เรียบร้อยเลยเนี่ยนะครับมี โอ้กับอันนี้ก็อีกหูหนึ่งเนี่ยนี่ อีกหูหนึ่งเลยนี่นะครับ หลากหลายเลย เออ
แต่ส่วนมากคนก็สิย่างข้างนอกเนาะ
แมนคนย่างข้างนอก
เพราะว่าอากาศมันเย็นกว่า
มันถ่ายเท
อากาศถ่ายเท
อืมอืมอืม อ่าโอ้ยเฮ็ดบาทนี่พี่น้องป้องไปเฮา เออ
เห็ดเผาะ
เฮ็ดอย่างคือมาเกิดน้ำหิมทางอย่างซี่บาทนี้
เท่านั้นลูกเอ้ย
โอ้เบิ่งดูละบาทนี้จักบาทนี่ครับ
กองละร้อยค่ะ
ก็ป้าคือได้หลายแท้กล่องละร้อยเออ
ห้องคนมาซื้อให้ได้ค่ะ
เออนี่มาซื้อเด้อเฮ็ดนี่เฮ็ดละโงก เฮ็ดเพาะ
เห็ดขาว
เฮ็ดขาวเฮ็ดเข็ม
จ้ามีทุกเห็ดนะ
ขายทุกเห็ด
มีทุกเห็ดแมน กล่องละร้อยหนึ่งก็ถือถือ
ร้อยหนึ่งค่ะ
เออผู้ใดว่ามันแพงกับไพ่กระตาเข้าไปเก็บเอา เนาะครับเนาะภายหลังคนนี้ที่แพงแท้ ผมละเมื่อยในใจเออคือไป ผมไปท่ายอยวนวานอนก็บอกว่าเขาขายแพง อืมสี่ร้อยห้าร้อยก็ซื้อรถเป็นหยังเนาะแม่นุ้ย
แม่น
ถ้าขี้ค้านเขาไปเก็บปานนั้นก็ได้
แต่ว่ามันม่วนแท้เด้
เออนั่นแหละ
ม่วนรถยุงสิกัด
เมื่อแมนอยู่
อนุมักไป
ว่า แมน
ไปกับแม่เลย
ถ้า ไปไปไปหาเฮ็ด
แม่เลยมองแม่ไปบ่มียุง
ไปหาเอ้ามองใดคือสิบ่มียุง
นั่น
มีแต่เสือ
มีแต่เสือเอ้าคือวางซันบัดนี้
มันมักกินคนสวย
อุ๊ย